สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นป่นเห็ดตะไคร้จ้า มื้อนี้เก็บมาบ่มีเห็ด ดอกน้อยดอกใหญ่จ้า ผสมกันไป อันนี้เพิ่งเกิดบ่มีเห็ด
แม่น
เอาไว้โดนมันก็เสียแม่ คนไปเอาคือเก่าเนาะ
แม่น
ก็เลยเก็บมาโลดจ้า มาจี่
สิเสียบ
เฮายังก็มีแม่ ขั่วๆ บ่เอิ้นก็แม่ อ้อบ่ตอนนั้น
อันนี้บ่ แกงบ่ เฮาแกงไปแล้วรอบนึง
บ่ ที่เฮามาป่นไว้แม่ แต่ว่าเฮาใส่หม้ออันนั้นนะ ที่มันเป็น
เปื่อยๆ ขั่วใส่หม้อได้จ้า
แต่ว่าอันนี้มันบ่เปื่อยเนาะ แม่น มันเป็นดอกบางงามหนึ่ง เสียบไม้ย่างจ้า ไม้ปิ้งเฮา
โอ้ย ย่างไฟก่อน
ว่าหมากพริก หมากพริกนี่เก็บเองบ่มีแม่นี่
ซื้อมา
โอ้ พริกเหรอ โอ้ เผ็ดเลยมีนี่ สองหน่วยก็เผ็ดพอแฮงแล้วนี่ โอ้ ผักหอมก็ซอยไปแล้วมีแม่ ผักหอมรวม
ซอยไปแล้ว
อิหยังนี่แม่นี่
ดอกหว่านไฟจ้ะ
บอกว่าแม่นอันดอกกระเจียว แล้วก็มีใบผักกระเฉดจ้า มะเขือเหลืองบ่มีเฮ็ดซุมนี้
จ้า ซุมนี้เอาไป
เก็บเอาข้างบ้าน
นี่แม่จะไปย่างก่อน ไปปิ้ง
โอ้ หอมจ้ะแม่เฮ็ด หอมๆ เนาะ
เดี๋ยวไฟมาย่างดี
ไฟใส่ไฟอ่อนจักหน่อยจ้ะ ไฟแฮงบ่ได้เฮาสิไหม้
ซุมน้อยๆ แม่จะไปเสียบอยู่
ใส่ถ่านได้มีดเนาะ
แม่น
อันใส่อันฟืนมันสิลุกจากไฟ
สีดำ
แม่มันสีดำ เอาไก่น้อยจิก
ปังปังไปต่อ ไปไล่ไก่ก็ลูก
จะมาย่างไว้เลย ก่อนสิมาป่นกัน
เดี๋ยวเอาพริก
ย่าง
ไปไล่ไก่ก็ลูก เบิ่งน้องฟางกันหน่อยเนย บอกไปไล่ไก่กันนะ
เพิ่นน่ะน้องฟางแต่งตัวเรียบร้อยบ่
จ้า ไปไล่ไก่ได้แล้ว
เดี๋ยวฟางไปไล่ไก่
ไปไล่ไก่นะเร็วๆ
พ่อมายินใหม่ ฟางเอาไม้มาอีกนะ เอามาแยกกันใหม่
เดี๋ยวไปเอาเอง
บอกโอเค
เอาไปไล่ไก่กัน
ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วบ่แม่เฮ็ด
จ้า
หอมหอมจ้า ทั้งหอมหมากพริก
ต้องได้ระดับนี้
อ่ะ พริกก็สิมีน้ำพริกเนาะมีเนาะ ความเผ็ดอิหยังก็อยู่ในนี้จ้า ความหอมความหยัง
อันนี้ก็พอดีหอมๆ เลยพี่
นี่ล่ะแม่
ดอง
ย่างจนมันสุกจ้า ปิ้งจนมันสุก ไว้ยังไงเนาะแม่เฮ็ด
แม่น หอม
แล้วก็เอาขึ้นมาป่นกันเลยจ้า ดอกน้อยดอกใหญ่ บ่ถิ่มจ้า ได้ดอกบุญๆ แน่ก็กินสดโลดดิแม่เฮ็ด
นี่นะ อันนี้สุกแล้วเด้
แม่คือกล้าหยิบมือหยิบเลยแม่เฮ็ด
เขายังอัน
มันฮ้อนบ่นี่
ฮ้อนอยู่ มันก็นุ่มๆ เนาะ ฟางก็อยากกินน้ำเฮ้ย
จ้าเอ้า
กินลูก
ป่น ฟางก็นั่งถ่าซิมอยู่
พอดีเหลืองๆ พอดีเหลือง
ๆ แหนะ สีใส่พริกกันละ
พอดีเนาะ
ไป
จากหลายๆ จ้ะ
ป่นกันเลย มีแม่ไปป่นไปกินกันเลยจ้า เอ้ย อันนี้คือนอนเฝ้าดีแท้ เพิ่นน่ะ นอนถ่ากิน สามตัวน้อยๆ ตัวหนึ่งไปไสล่ะแม่ บ่เห็นเลย สองตัวน้อยๆ สามตัวน้อยๆ
ก่อนอื่นเฮา
จ้า ไปสิมาตำหมากพริกจ้า หมากพริกที่เฮาไปจี่บ่แม่เฮ็ดจี่ไฟร้อนไฟ
แม่น
จ้า ไปเฮาก็ตำพริกกันเลย ตำมุนๆ บ่แม่เฮ็ด
ตำมุนๆ จั่งแซ่บ
ลงคลิปล่าสุด แต่ว่าคือมีแม่ซุปอันคลิปครัวข้างหลังให้มีแม่ มื้อใดแบบบ่มีคลิปลง ยังเอาลงเนาะจ้ะเนาะ
นี่แหละเนาะ
จ้า เนยเฮ็ดไว้หลายคลิปอีหลีจ้า จั่งสิเอามาลงที
หลายๆ ก็ลบถิ่มคือเก่าจ้า มันอันลงคลิปบ่ได้ เหลือสองคลิปแม่น
เนยก็ลบแอปหลายแอปแล้วจ้า ไปมาต้องลบมันคลิปแม่ คลิปมันโดนแฮงแม่
บ่สมเอาลงไว้หลายๆ สินะ คันบ่ลบก็ลงบ่ได้ โอ้ย มันแน่เนยเหนียวตุ้ยๆ เลย
เป็นตาแซ่บแท้
ซุปเห็ดตะไคร้นี่มันต้องใส่บักพริก
โอ้ย หอม
รุ่นนี้ล่ะ
หอมบักพริก หอมเห็ดตะไคร้ให้มันหลาย พอแล้วมีแหละ
ถ้ามันแดงคักมันก็สิเผ็ดคัก
ใส่เห็ดกันเลยจ้า บัดทีนี้ เห็ดนี่เนยกะบักมุ่นๆ จ้า นี่ตำ
มันซื้อนี่
มุ่นๆ ของพริกเลย
100 ได้ส่ำนี้บ่ว่าเนย
60 70 อยู่ดอกแม่
โอ้ย บ่แม่นล่ะลูก 800 พุ้นเด้นี่
800 อยู่บ่
แม่น แม่น จักแล้ว เจ้าขายอัน
บ้านเฮามันขายถูกอยู่ สามหมอมันขายแพง
จุ่มๆ แม่ลูก 100 หน่อยๆ นึงเด้ จานเดียว
บ่
ประมาณ 100
เออ 100 อยู่ดอกมั้ง คือนะ คือว่าเป็นคลิปที่แบบ คันเฮาขายก็สิหลายบาทแล้วมีเนาะ
แม่น
ลองเลยมาเฮ็ดกินดีกว่าจ้า คิดอยากความบ่ได้กินโดนละ ช่วงนี้แม่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดเด้ว่าซั่น ทั้งฝนตกทั้งแดดร้อน จักสิเอาอีหยัง
ที่จริงมันออกมาหลายมื้อเลยลูก
นี่แม่สิถามฟ้าอยู่สิเอาหยัง สิเอาก็อย่าง เอาสักอย่างแม่วินเนาะ อย่าเหมารวมเด้
จะแซ่บคัก
คราวเดียวฝนตก คราวเดียวแดด คราวเดียวร้อนแม่มีดแม่ว่ามื้อนี้ร้อนคักแม่ ว้าย เมื่อคืนน่ะหนาวแม่มีด ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วติ
บ่เดี๋ยว
หน้าฝนบ่
มันเป็นหน้าฝนเลยเหรอลูกช่วงนี้
มันคือหนาวยามมื้อคืน ยามร้อนคือ ยามเว็นคือร้อน ครึ้มอยู่เด้อจ้า นี่แต่ว่าร้อนแฮง เหงื่อตกยางออกเลยนี่ แต่ว่าอีแม่ว่าอีแม่เพิ่นสิไปอันกรีดยางอยู่ว่ามีดแม่ แฮ่งสิแฮ่งกรีดได้อยู่บ่
ยามเว็นได้อยู่จ้า
อันบ่แดดติ
เพราะยามคืนฝนมันตก
เนยก็ไปซอยมีเฮ็ดจ้า สิไปหยอดน้ำกรดซอย นี่หยังฟางคือเบิ่งตีนใหญ่คือแท้ เอ๊ะ ตาฮักแท้ เอาได้นิดเดียวจ้า เล็บเพิ่งขึ้นได้ไหมนิดเดียวเอง
อุ้ย แม่นี่มันหลาย
มันมุนได้ไหม
แม่นุ่นๆ จังแซ่บ
โอ้ย สูตรกลิ่นของแฮงจ้ะนี่ กลิ่นหอมแฮง
แม่ใส่ผักหอมอยู่ อ้ายว่าบ่มักใส่ผักหอม แต่ว่าแม่ว่าใส่โลด มันก็แซ่บคือเก่า
จ้า จ้า ตอนนี้ก็มุ่นพอเต็มที่จ้า มุ่นให้ส่ำนี้เรามีเท่า แม่น อีกหลายกว่านี้ก็ได้จ้า แต่ว่าเนยเป็นหิวๆ จ้า มื้อนี้หิวข้าวก็เลยฟ้าวแหน่ ไปเฮ็ดมุ่นกว่านี้ก็ได้จ้า ไว้บ่มักมุ่นเนาะมีดเนาะ
แม่น
ก็บ่ต้องอันตำคักส่ำน้องเนยก็ได้ แต่ว่าเนยว่าแซ่บ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลา น้ำปลาร้า อย่าใส่หลายเด้อจ้า แนวจั่งซี้ เค็มไวๆ แม่ เอาใส่เห็ดอันนี้ ต่อไปเราก็ใส่ผงชูรสจ้า ผงตัวช่วยติ ใส่ไปโลด มีแม่พี่หนึ่งน่ะ แม่กินผู้เดียว
เป็นผู้ช่วยจ้านี่
แม่กินผู้เดียว จ้า ต่อไปก็สิมาคนๆๆๆๆ ก็มันสิเข้า
คนกัน หยังนี่ ตำก็ว่าแน่
ตำคลุกเคล้าจ้ะนะ
เออ
คลุกคลุกคลุกเคล้าเคล้าเคล้า
มันพูดไปโรงเรียนเนาะ
ตอนกินแล้วกันแม่ พอแล้วแม่เย็ด
ตำเพิ่ม
ชิมจ้า ชิมชิม ผ่านบ่แม่เย็ด ต่อไปก็เอาน้ำบักนาว น้ำส้มสายชูเข้าไปจ้า
พอดีเลยแม่จ้า
เป็นบ่หยอกเลยจ้า อยากใส่ดีเด้
บ่เค็มแล้วก็บ่จางเลย แซ่บอย่างเดียว
อย่าลืมนะจ้า ข้าวคั่วพร้อมเด้อ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกจ้า บ่หยอกเลยล่ะ มีแม่สิใส่ตามในทีวีน่ะ
สูตรใดน้อติ
สูตรใดน้อติ
เอาคือง่ายค่ะ คือได้จ้านี่
ไอ้มีเต้าหู้เต้าเจี้ยวก็ใส่มากินกับได้จ้าติ แนวกินกับกันสิวะ หยอก
บ่มีแนวเว้าเนาะแม่
จ้า ก็ว่าผสมกันไป โอ๊ย มาปิ้งปลาสวายบ่มี
จ้า เฮ็ดเค็มไว้
จ้า ไปก็สิไปกินกันเลย คือแบ่งไว้
จ่งไว้ให้อ้าย เออ สิจ่งไว้ สิเอาไปกินแค่
จ้า เราไปกินกันเลย ปกติมันก็สิ
คุยกินเลย
อันพริกแดงๆหน่อยเนาะมีเนาะ แม่น ก็สิสีงามกว่านี้จ้า พริกเฮา
แม่น แม่เอามาพริกอ่อนแม่น
พริกเขียว จ้า บ่ไปก็ไปกินกันเลย ผักพร้อม เมนูหลักเฮาพร้อมจ้า ข้าวพร้อมไปแม่ ข้าวพร้อมแล้วจ้า คนยังบ่พร้อมตอนนี้ พี่เหงื่อหลายแฮงก็ต้องไป บ่ได้ไปล้างหน้าด้วยแม่ล่ะ จ้า ต่อไปก็ไปกินกันเลยเด้อจ้า บัดนี้เอิ้นแล้ว
สวัสดีจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อ ป่นเห็ดตะไคร้ โชว์กัน
สวัสดีจ้า มาจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้า
ได้หลายๆเนาะจ่งไว้ก็หลายเติบ
แซ่บ
ของฮ้อนๆเด้อจ้า
โอ้
ฮ้อนเลย อ่ะลูก อ่ะ
นี่ โอ้ย แมงวัน
มาใส่
คุณนะจ้า
โชว์แต่ผู้เดียว <laughs> คุณหนาน้องฟางให้กันเลย
ไป มันจะแซ่บ
คุยนำกันเลยฟาง บ่ต้องแบ่ง มันบ่มีหม่องไว้ นี่สิซดต้ม ต้มไก่บ้านเฮาจ้า ใส่ใบมะขามป่อย กินบางเที่ยง
หอม
อันนี้บ่ต้องห่วง
นัวพอดีจ้า แซ่บ เผ็ดๆจักหน่อยเนาะ เอาเผ็ดๆ เอาฟาง ต้มไก่บ้านจ้า ของฟาง ซื้อในบ้านบ่มีแม้ไก่บ้าน
ซื้อในบ้าน
เอาอีหลีบ่
ไก่ ไก่บ้านนอกเนาะ มันเป็นไก่พันธุ์เหนือ
โอ้ แซ่บว่าได้ว่าจะได้หยาบ เอาใส่มันแก่
มันอยากเข้า
เนาะ
อะหยัง
เนาะ
ยังเยอะ กินได้ไหม กินโซกอ่ะ
ป่านไฟ
ยังไง โอ้
เป็นยาท้องจ้ะ
มีสิบ่มีแม่บ่ได้กิน
เห็นบ่เลย
เดี๋ยวจะดึงออกมาบ่มี เอ้า บ่เห็น โอ้ อยู่ในน้องในมันบ่มีเนี่ย
มันสิอ่อนๆจ้ะ แม่เผาไฟเดี๋ยวมันหอม
กินสิตัวนี้ว่ามันสิกินเบิดเปียก
กินกับซุปหน่อไม้ เอาชิมบ่
ซุปหน่อไม้ ซุปบักหมี่เนาะ แซ่บ
ยาท้อง นี่เลยจ้ะ เพราะอ้ายจ่งไว้ให้แล้ว
ลองชิมมาสั่นแซ่บอีหลีล่ะจ้ะ
ลองเลย
เปิดต้มเบิ่งน้ำอินมื้อเช้านี่ พุ่น วางซะเลย ติบข้าวบ่ฟัง
ตรงกับติบข้าวแบบนี้ คุยเลย
ติบข้าวส่วนตัวเด้อติ มันก็สิว่า นะ
เจียเหลืองแม่บ่เฮินเด้
ชอบ ผักกรอบจ้ะ
ตำกันเนาะ
ผักกรอบว่าซั่น ผักประกอบ เดี๋ยวเฮา
ปลอดสารพิษจ้ะ เกิดเอง
อันไผมีจ้ะ นี่แนะนำเลย เข้ากันดีๆ มันหอม หอมกับหอมบวกกันจ้ะ มันแซ่บ
วางไว้
2 นาทีหนึ่งน่ะ
กินกำลังแซ่บ
เจ้านี่เป็นคนแก่นข้าวเร็วจ้า กินหยังก็ต้องกินน้ำปึ๊บตามโลดเนาะ ไม่ฟังเหงื่อซนเหงื่อแตกแท้
กำลังเย็น
ก็นั่งใต้ใกล้อันนี้บ่ ใกล้ถ้วยนี่บ่ <laughs> บ่ ใกล้ถ้วยฮ้อนๆ นี่บ่วะ แม่เพิ่นอุ่นจ้า ต้มแต่มื้อเช้านี่ มันเลยฮ้อน
เอาไหม
คือน้ำโซได้บ้างไปกบอยู่
แซ่บป่นเห็ด
เอา นี่เมียกัน โกโก้
ส่วนให้ส่วนมันก็ ไม่ซดน้ำเหมือนกันนะ
แล้ว น่าไปดีเนาะ
แม่น
มันสมใบมะขาม
ใบส้มป่อยลูก
เอาบ่ อ๋อ ใบมะขาม บ่ใบมะขามร้อยปี
ใบส้มป่อย
เอ้ย มา มา ทำได้แล้ว เอาที่อ่ะ หาที่มือ
ก่อนก่อน
ทำไปได้จ้ะ ยังไม่จัดผักให้ไงเลย มันหอมไหม มักไหม มันเป็นดอกเขาบอกมีแม่ต้นหวานไผ่
หลาย
หวานไฟ หลายพร้อมติ
แม่น
ต้นดอกกระเจียวตอนแรก ตัวเจียวก็บ่ได้กินโดนได้แม่ น้ำเจียวอะ อยากซื้อมาเจียวป่นปลากับอันนั้นเด้เนาะ มีเนาะ คั่วกัน
มีอยู่นะ
แจ่วบองตำลวกผักใส่ชนะมี
หน้าฝนช่วงนี้มันไปตลาด
ไปตลาดดิ
ของป่าก็มี
มาค่ะ เขาถ่าย สียังไงจังเลย
คือไข่อีก
กวนกวนกวน
ทำนิดหน่อย มันก็แซ่บเนาะ คันบ่ได้ซื้อติ
บ่ได้ซื้อติมา แซ่บเบิด
ลงท้ายถ้าบ่ได้ซื้อติ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า ใผมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ก็แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ไว้จ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย